oppo เร็วขึ้น ถ้าทำดังต่อไปนี้ วันนี้หนึ่งจะมาแนะนำวิธีการล้างเคลียร์ไฟล์แคชข้อมูล เอาไฟล์ขยะออกจากเครื่อง oppo ของเรา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ วิธีการนี้จะเป็นล้างเคลียร์ไฟล์ข้อมูลที่ออกได้หมดเกลี้ยง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดปิดโทรศัพท์ไปก่อนนะครับ พอปิดเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือมีปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียงนะครับ เมื่อเครื่องดับสนิทก่อนนะครับ พอดับสนิทแล้วถึงค่อยกดนะครับ กดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มลดเสียง กดพร้อมกันจนกว่าเครื่องจะติด เมื่อเครื่องติดแล้ว ปุ่มปิดเครื่องเปิดออก แต่ว่าปุ่มลดเสียงยังกดค้างไว้อยู่นะครับ พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเมนูแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ Wipe Data กดเข้าไป ตรงนี้จะถามรหัสผ่านนะครับ รหัสตัวนี้ก็คือรหัสที่เราตั้งล็อกหน้าจอของเราเองครับ ใส่เข้าไป เมื่อใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเค จะมาในหน้านี้นะครับ ถ้าเรามีความจำเป็นกับข้อมูลภายในเครื่องนะครับ ห้ามเลือกตัวล่างนะครับ Format Data ห้ามเลือก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจแล้วเราจะตั้งเป็นเครื่องใหม่เลย เป็นโทรศัพท์ใหม่ของเราเองเลย ให้เราเลือกตัวล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเลือกตัวบนนะครับ ตัวบนในที่นี้ก็คือ Wipe Data Keep ตัวนี้ครับ ก็คือมันจะเก็บข้อมูลต่างๆ เบอร์โทร รูปภาพอะไรของเราจะยังอยู่นะครับ เราก็เลือกตัวนี้ครับ ตัวบนนะฮะ พอเลือกตัวบนเสร็จนะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ ในระหว่างนี้เขาก็จะทำการลบเคลียร์ไฟล์ข้อมูลไฟล์ขยะที่อยู่ในเครื่องเราออกไปนะครับนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา ให้เรากดโอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือก Reboot ครับ ตัวนี้ให้เราเลือก Reboot กด Reboot แล้วก็กดโอเค รอสักครู่นะครับ ทีนี้เครื่องเราก็จะ Restart ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็กลับเข้ามาหน้าเราปกติแล้วนะข้อมูลของเราก็ยังอยู่ครบนะครับ แต่สิ่งที่หายไปก็คือไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์แคชที่มันตกค้างอยู่ในเครื่องที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ เครื่องเราก็จะลื่นขึ้นเร็วขึ้นอย่างน้อยหน่วยความจำที่มันถูกคาไว้ที่ไฟล์ขยะไฟล์แคชนะครับ ก็หายไปด้วยนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน 1 โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ